สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม ลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับ พาเพื่อนๆ FC นะครับผม มาดูนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับผม อันนี้รถลูกค้า FC ทำมาแล้ว ประกอบกันมาเองแล้ววิ่งแป๊บเดียวลูกสูบติดเลยนะครับผม สาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะครับหนึ่งเลยนะครับ น้ำมันบางสองน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็3ปั๊มไม่แรงนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับ ที่ผมถอดออกเนี่ยยังแฉะอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับรถลูก67นะชัก5ชัก6ชัก7ก็ไม่รู้คันนี้ นะครับ เครื่องยนต์นะครับ สูงอ่ะถือว่า200 กว่าซีซีอ่ะนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องเดิมเนี่ยนะครับ มันใช้ได้ประมาณ125 140 160ซีซีนะครับ180นี่ก็ ค่าความร้อนนะครับ ลูกสูบที่ว่าขยายใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้ไม่พอ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่า พอเป็นเครื่องยนต์4วาล์วรอบเยอะๆเข้าไปนะครับ ลูกสูบใหญ่ๆนะครับ จาก 52.4 เนี่ย นะครับผมกลายเป็น 67 68 เนี่ยนะครับ ปั๊มนะครับ ลูกปั๊มเล็กนะครับ แรงดันก็ไม่ค่อยพอนะครับผมแล้วยิ่งเป็นของเก่าด้วยนะครับถ้าของใหม่ยังพอไปได้ นะครับผมอันนี้ผมทำการเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะ เช็คแรงดันรูฉีดให้เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้เซ็ตระบบน้ำมันให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคันเลยครับ จะต้องยกมาเซ็ตที่นี่หมดเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่ลง YouTube ลงคลิปไปให้ดูนะครับว่า จุดนี้จุดนี้นะครับผมมันจะ ทำให้รถลูกสูบติดบ่อยอะไรบ่อยเงี้ยนะครับผมก็เป็นความรู้ไว้พัฒนากันยันทุกวันเนี้ยนะครับผมในเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องเรื่องรูฉีดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ดูรูฉีดนี่นะครับ จะมี2รูนะครับ นี่นะครับกับด้านในนะครับผม ก็ นี่ครับเปิดไฟ เดี๋ยวดูนะครับ ว่า มันจะฉีดแรงขนาดไหนครับ อันนี้เป็นปั๊มแต่งของทางร้านนะครับ ที่สั่งผลิตมาพิเศษ นะครับผมเดี๋ยวดูได้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ครับ โอ้โห แรงมาก นะครับ ดูครับนี่มันฉีดมาติดก้านแล้วนะ ดูดิ ผมให้ดูเลยว่ามันไปแรงแค่ไหน นะครับ นี่ติดก้านนะ ดูตามรอยดู ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยครับ ไปยันนู่นเลยเห็นไหมครับ มาเปียกรถคันนี้เลยนู่นไปยันนู่นเลย เนี่ย ครับ มายันล้อหน้ารถคันนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไม่ได้โม้นะครับ ดูปั๊มผมอะนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ดูดิแฉะหมดเลยอะเครื่องมืออะ เห็นไหมเนี่ยดูดิ ข้ามล้อหน้ามาเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่มีล้อหน้านะ ถ้าไม่มีล้อหน้านะผมให้ดูระยะ ถ้าไม่มีล้อหน้านะ ผมว่านู่นอะไปเก้าอี้ตัวเขียวไปติดรั้วนู่นเลยนะครับฉีดแรงมากนะครับผม เนี่ยครับ กดเล่นแป๊บเดียวน้ำมันเครื่องจะหมดอ่างเอานะครับดู นะครับ โคตรแรงอ่ะดูที่ล้อดิ นะครับ ไปนี่เลยนะครับ แรงจัด <laughs> นะครับลูกค้าชอบนะครับผมตัวนี้ผมเอาเข้ามา ลองนำเข้ามาจำหน่ายดูครับ100ตัวแรกนะครับ อาทิตย์เดียวหมดเกลี้ยงเลย นะครับลูกค้าช่างเอาไปใช้กัน แล้วก็มาซื้อคนละ10ตัว20ตัวนะครับ ลูกค้าราชบุรีนี่มาเหมา <laughs> ที40-50ตัวเลยนะครับผมจังหวัดใกล้เคียง นะเนี่ย ครับนี่มันติดก้านนะฉีดอ่ะ เนี่ยนะแต่จริงๆก็ถูกแล้วนะมันต้องฉีดมาโดนก้านนะครับ มันต้องฉีดมาโดนก้านดูดิแฉะหมดเลย นะครับถ้าไม่โดนก้านลูกสูบจะติดมันจะไม่ขึ้นมาเลี้ยงลูกนะครับผมแต่ถ้ามันไม่มีก้านนะมันจะฉีดออกมานี่เลยนะครับผมจะเปียกจะแฉะหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวงี้ ผมใช้แค่ตัวทีนะหมุนหมุนนะ หมุนเบาๆเดี๋ยวดู ดู เห็นไหมเห็นไหม ดูดิ โหแรงมาก แรงจัดเลยครับ แรงมากครับ ก็อันนี้แก้รูฉีดให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องกลัวสูบติดแล้วนะครับผมนี่ ดู ปุ๊บดูดินี่แค่มือหนึ่ง นะครับผมนะรูนี้ก็แรง แต่รูนี้ใหญ่กว่ารูนี้รูนี้เล็กกว่านะครับผม เนี่ยก็ถ้าก้านชุ่มแบบเนี้ยดันโลไปเถอะไม่ต้องกลัวติดนะ แล้วก็จูนน้ำมันให้พอดีด้วยนะครับยิ่งคาบูยิ่งจูนง่ายใหญ่เลยไม่ต้องกลัวแก๊กไม่ต้องกลัวลูกสูบติดเลย นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องตามเช็ดหมดเลย นะ <laughs> ครับผมนี่แรงมากเลยครับ ฉีดพุ่งทะลุล้อไปเลยนะครับผมโหแน่นอนจริงๆนะครับปั๊มซิ่ง ช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับลองได้ครับพิสูจน์ดูได้ซื้อไปลองได้ครับ ถ้าฉีดไม่แรงแสดงว่ารูตันนี่นะครับถ้ารูไม่ตันต้องฉีดแบบนี้นะครับ นี่ขนาดรูลูกค้าพังเนี่ย เห็นไหม พอกอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยผมเจาะให้ใหม่นะทำให้ใหม่หมดเลย นะครับผมตอนนี้แรงปิ๊ดปิ้วไปเลยนะครับสนใจปั๊มซิ่งก็สั่งได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ